แรกนะครับจะมีสวิตช์นะครับภายในรถให้ตรงนี้นะครับเราเก็บของอยู่แล้วฝาท้ายตกลงมานะครับจะมีระบบการหนีบให้ด้วยฟังก์ชันต่อไปครับเป็นปุ่มนะครับกดเปิดจากรีโมทนะครับโอเคครับมีเพื่อนๆถามน้องบูมลุงอาร์ตมากๆเลยครับว่า Veloz เนี่ยติดฝาท้ายได้หรือเปล่าครับวันนี้เราจัดให้แล้วครับไขข้อข้องใจนะครับมาดูกันว่าใช้งานยังไงตามมาเลย มาเริ่มเลยครับจุดแรกนะครับจะมีสวิตช์นะครับภายในรถให้ตรงนี้นะครับตรงสล็อตเลยแบบนี้นะครับกดค้างครับอ่ะฝาท้ายก็จะเปิดออกมาแบบนี้นะครับใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ อ่าต่อมาครับเราก็จะมีสวิตช์นะครับปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับให้เลยแบบนี้นะครับกดได้เลยฝาท้ายก็จะปิดลงมานะครับ อ่า เปิดต่อมาครับจะเป็นสวิตช์เดิมนะครับ กดหนึ่งครั้งครับแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันต่อไปครับเป็นปุ่มนะครับกดเปิดจากรีโมทนะครับก็คือใช้ปุ่มนะครับปลดล็อกรถนะครับสามครั้ง สองสามอ่ะฝาท้ายก็จะปิดลงนะครับแบบนี้นะครับต่อมาแบบฟังก์ชันพิเศษเลยอันนี้แบบเผื่อเราถือของมาเนาะแล้วก็มือไม่ว่างนะครับก็สามารถใช้ kick sensor ได้นะครับมาผมจะเตะให้ดู นี่ฝาท้ายก็จะเปิดออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือความปลอดภัยนะครับเวลา เราเก็บของอยู่แล้วฝาท้ายตกลงมานะครับจะมีระบบการหนีบให้ด้วยมาผมเทให้ดู นี่นุ่มๆเลยนะครับไม่เจ็บเลยเบามากนะครับประมาณนี้นะครับการใช้งานของฝาท้าย Toyota Veloz ตรงรุ่นนะครับ โอเคครับคลิปนี้นะครับก็จะไขข้อข้องใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่า Toyota Veloz นะครับติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าได้หรือเปล่านะครับคลิปนี้เราทำให้ดูแบบฟังก์ชันเต็มรูปแบบนะครับตรงรุ่นไม่มีตัดต่อสายไฟนะครับผมถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะครับก็ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อได้ที่ AutoLift Tech ด้านล่างเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะพาไปชมอะไรไปครับผม